สวัสดีครับเต่าทองชาแนลวันนี้เต่าทองพามาดูว่าคุณพอลลี่
อ่า เดี๋ยวเราก็เข้าคิวเข้าคิว อ่าเข้าคิวค่ะเข้าคิว
อ่าได้รับอ่าเสื้อกันฝนจากผู้ใหญ่ใจดี เพื่อมาให้แจกอ่าพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนเลยนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ
แม่โจ โจแล้วก็ ยาย
หลายชิ้นอยู่เลยนะครับ
จ้าโอเค
อ่าเข้าคิวเข้า
สามค่ะสาม
สามโอเคค่ะ
คิว
ค่ะ
อ่าเราเลือกสีเลยนะคะ
รับให้รับให้ตาชานด้วยได้ไหม
ค่ะ เออได้ค่ะ ตาชานด้วยอ่ะตา
ได้
แอน Channel
ชาน
ค่ะตาชานสามเอาสามได้ไหม
ตาชาน
เปลี่ยนสีเลย
ตาสาตาชานนี่คือของคุณยายด้วย
ใช่ค่ะ
ของ
ของนาแตด้วย
โอเค
ขอสามนะ
จ้า
ค่ะได้แล้วนะคะ
อ้าว
นี่
อ้าว
ค่ะโอเคค่ะ
นี่ของคุณตา รับให้แล้วนะคะ
แอน Channel
แอน
ค่ะ
แต่สีในเสื้อ
นิกกี้ คิดถึงแอนบอก
สีอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ เลือกเลือกตามชอบเลย
อืม
นิกกี้หลุด
ค่ะ
นิกกี้หลุด
ตั้งกล้องเร็วๆเธอมา
โอ้สี สีเขียวสี
ตั้มก็อยากได้นะ ช่างตั้มก็อยากได้เห็นมองแวบๆอยู่
อ่า ผมเอานี้นะครับ
ช่างต้ามาไว้แล้วค่ะ
อ่า
อ่านิกกี้ก็มาร่วมเกม
ลง
จ้าของเด็ก
ด้วยค่ะนิกกี้มาร่วมเกมด้วย
อ่าพี่ปารี่ลงชื่อด้วยครับ เตาทอง
ตาทอง
ครับเตาทองเอาไปแล้วนะครับ รับแล้วขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่
ไอ้โจ้มันบอกเอาสีดำหน่อย
ให้การสงเคราะห์พวกเรานะครับ
จ้าโอเค
อ่า
เอาสีเขียว
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ
พี่คนสวยด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะ
อ่าโหอะไร
วันนี้มีเสื้อกันฝนใส่แล้วนะคะ
แจกอะไรคะคุณพลี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้หมอต้นหน่อยนะ
โอ้โห มีสีน้ำเงินด้วย
อืมใส่
จดให้หมอต้นหน่อยลืมไปแล้ว
วันนี้
สีน้ำเงินขอเปลี่ยนสีน้ำเงินได้ไหมเนี่ย
วันนี้ได้เสื้อกันฝน
ผมขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากมากๆนะคะ ขอบคุณมากมาก
โอ้โหเยอะมากเลย
อนุวัฒน์อนุวัฒน์
อ่าบ่าวต้นเนาะ
อนุวัฒน์หน่อยสิตัวหนึ่ง
อนุวัฒน์
อือหือ
สีเทา
อนุวัฒน์ได้แล้วนะ
นะสวยดีนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเมื่อกี้เอาสีเขียว
สีเหลือง สีฟ้านี่สีฟ้า
ชอบสีน้ำเงินเหมือนสีอ่าที่ร้านเลยนะครับ
ทันยายหรือเปล่าเมื่อกี้นี้บอกว่าให้ไปพร้อมกันพร้อมกันยายมาก่อนยายได้สีสวยนะ
อืม
นี่นี่นี่ยายยายได้สีสวย
TC
อันนี้ของพี่อนุวัฒน์อันนี้ของโจ้ อันนี้ของยาย อันนี้ของแม่แมว
อ๋อ ได้ครบทุกคนเลย
ครบเลยยังไม่ครบนะไอหลิวอยู่บ้านไม่ได้ พอ
พอแล้ว นี่เดี๋ยวจะเอา
อือหือ
มาเด้อค่ะพี่น้อง
นี่นะฮะก็แจกเป็นการแจก
มาเอาเสือกันฝนจากทางไหนคะคุณพลี
อ่าจากผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนามนะคะ
โอ้น่ารัก
อืม
ค่ะ
จังเลย
ดีค่านะคุณที่เป็น
ปิด
เดี๋ยว
สะพานบุญให้ครับ
ใครที่ไลฟ์สดอยู่บอกให้ยูทูบเบอร์มารับด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะคุม คุมยาวด้วยเนาะคุมยาวด้วยนะคะเอาสีเทาหมดแล้วเหรอ
ร้านเปิดยังครับคุณนายยังครับผม
สีเทายังอยู่เนี่ยค่ะ
ร้านผมยังไม่เสร็จเลยนะฮะ
เอาเหรอ โอเค สีเทายังอยู่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเป็นสีเทา
นี่อ่ะสีนี้สวยดีเนี่ย
ยังยังยังอีกนานอยู่ครับผม
สีเทานะคะขอบคุณค่ะสวยงามมากนะคะ แฟชั่นหน้าฝนค่ะ
ด้านนะด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาเลยเข้ามาเด้อจ้า
ค่ะ เหมือนเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เนี่ยเป็นจะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ของผู้ใหญ่
อื
แฟชั่นหน้าฝน
รับได้เลยค่ะท่าละหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่ง
ใส่แล้วไม่เปียก
นะคะ
ใส่แล้วไม่เปียกมารับเลย
ใส่
ใส่แล้วมันจะเปียกไหมคะ
ไม่เปียกค่ะ
ใส่แล้วกันน้ำเข้ากันน้ำออกครับ
ใจบุญ
กันน้ำเข้ากันเหงื่อออก
แจกอะไรกันคะเสื้อกันฝน
เสื้อกันฝนนะคะ เข้าหน้าฝนแล้ว
คุณตาซ่านนกมาถ่ายบอกมามามาถ่ายรูปเร็วๆคุณตาเป็น
ให้ลุงป้าอ๋อพี่โพลี่
ตัว คุณตาเป็น
พี่โพลี่
เอาไว้ให้ลุงป้ากิน
ใช่ เอ่อมนมนโอม ป้าลุง
มนโอม
ป้าลุง
เอาสีอะไรเดีย
อ่าสีชมพู
วัยรุ่นสีสีสดสดๆก็ได้
สีเขียวสีนี้ก็ได้จ้ะอ่ามนโอม
บ้าน
บ้านป้าแตนนะคะ มนโอม มนโอม ป้าแตนลุงพล
ค่ะลุงวาง
อ่าอยู่กับแอนนะคะจ้ะ
ไม่หมดง่ายๆนะสองลังใหญ่ ๆ เลย
อันนี้นกเนาะ
บ่าวนกกกอก
นี่นะคะ รับมันแล้วนะคะ รับแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
ค่ะ
คิดถึงชาวบ้านกกอกเขาตากฝนกันเนาะ
ค่ะได้คนละหนึ่งตัวนะคะ จะได้ทั่วถึงกัน
หน้าฝนแล้วมารับเสื้อกันฝนกัน
น้องเจ้าคุณได้หรือยังครับเอาสีอะไรเอาสีอะไรครับ
เจ้าคุณเจ้าคุณ
เจ้าคุณเลือกเอาแล้วลูกแล้ว
เจ้าคุณ
อืม
เจ้าคุณจะเปิดเพลงปิดก่อน
สี
เพลง
น้องเจ้าคุณเอาสีอะไรอยากลุ้นอยากลุ้น สีอะไร
อ๋อลุงจิมมี่น้องโออ่าลุงจิมมี่น้องโอด้วยค่ะ
อืม
อ่าลุงจิมมี่น้องโออ่าน้องโอนี่ค่ะ
เจ้าคุณเอาสีขาว
ลุงจิมมี่น้องโอนะคะ อยู่กับแอนชาแนล
ได้แล้วนะคะ เสื้อค่ะ
จ้าเสื้อกันฝนอืม
มากันแล้วนะครับ มากันหลายช่องแล้วนะครับ ช่องไหนที่ยังไม่ได้ทยอยมาครับ
ด้านหน้าด้านหน้า
เสื้อกันฝนผู้ใหญ่ใจดี
เข้ามาค่ะ
แจกยูทูบเบอร์
ชิดด้วยชิดชิดปากแป๋
นะครับ
ชิดปากแป๋
มารับเอา
เผื่อเพื่อนเผื่อฝูงช่องอื่นที่ไม่อยู่ได้นะคะ
ชาแนล
ค่ะ
ชิดปากแป๋อยู่กับแอนชาแนล
ป้าใส่ได้ค่ะ ต้นหากกองนะคะ
หมดแล้วก็คือหมดเลยแหละใครมาก่อนก็ได้ก่อน
เลือกสีเราได้เลยนะครับ มีสีเหลืองสีน้ำเงินสีเขียว
หมอหนุ่ม
สีดำนี่นะครับยูทูบเบอร์ก็มาเอากันนะครับคนละหนึ่งตัวหนึ่งตัวนะครับ
แม่ภาษา
ก็แจกนะครับ
อันนี้เรานุกกับภาษาอันนี้ป้าคำใสกับช่างดำ
เรียงคิวนะคะ
กันฝนกันแล้วนะครับ
เป่าหอมกับเป่าหอมกับแม่เป่าหอมเป่าหอมกับแม่เป่าหอม โอเคค่ะ FC พอแล้วนะ พอแล้วค่ะพอแล้วนะ
อีกสามนาที อีกสามนาที
นี่นะคะพี่ออมรัชนีอยู่นี่นะคะ
อ่าครับ
เรายูทูบเบอร์ก็มารับเสื้อกันคนละตัวสองตัวนะครับก็เอาไปเผื่อกันด้วยเนาะ
แล้วใครใครให้ใครให้
เอาผมก็ได้แล้วตัวหนึ่ง
ใครให้เอาให้กัปตันอ่ะ
แอนจะเวียนหัวแล้วนะพอแล้วเด้อ
ใครเอาให้อะ
เดี๋ยวน้องแอนจำไม่ได้นะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ภาษาเบานุรับแล้วค่ะ ภาษาเบานุรับแล้วจ้ะส้ม
ของของไอเดีย
ส้มแว่นุ่มนิ่ม
มีของมาแจกด้วยนะเป็นเป็นอะไรครับนี่ครับ
จ้าเป็น
เขาแจกอะไร
เขาแจกเสื้อกันฝนให้ยูทูบเบอร์ทุกคนไปเอาได้เลย เนงกับเมเดเขาบอกเขาอย่างนี้
อ่าอันนี้ส้มแบ้นุ่มนิ่มนะคะส้มแบ้นุ่มนิ่มค่ะได้ค่ะน้องเอ็นจะไปเขียนติดไว้ค่ะอยู่กับน้องแอนเนี่ยค่ะนี่ค่ะนี่เด้อ FC อ๋อเอ่อของนักเชียร์เพชรนะอยู่กับอยู่กับเสือเสือเสือเอาแล้วเสือเก็บแล้วย่าอาชิมา
ทำไมทำไมได้เยอะ
แจกเอา
อันนี้คือ
ไปเผื่อ เอาไปเผื่อเพื่อน
ป้าจำลอง
อืม
กับตันลำซิ่ง
อืม
ย่าอาชิ
พี่อ๋อ
ครับ
พี่รัชนี
ครับ
อันนี้ก็คือฮันนี่
ฮันนี่
จ้ะ
อันนี้ป้าคำสายกกอกอันนี้ช่างดำไอกะอี
เอาแล้วแล้วของลุงล่ะ
ของลุงลุงไม่ได้
อ๋อหมดแล้วเหรอ
เพราะว่า
อะก็นั่นน่ะดิ
อันนี้
ไม่มีช่อง
ไม่มีช่อง ที่เอาสีเดียวกันนี่ก็เพราะว่าไม่ต้อง
ลงไหน
ไม่ต้องเลือก
ลงได้ลงไปรับเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมลุงลุงแฟนป้า
อ๋อ
พอพอ
อันนี้ลุง
เดี๋ยวจะงง
อันนี้ลุงจ้างนอนอยู่บ้าน
พอพอ FC พอแล้วนะคะ
กัปตันได้แล้วโกชาติใช่ครับ ผมวิชาโทภาษาไทย
พี่อ๋อ
อ่าครับ
อะพี่รัชนี อันนี้ยายจำลอง
สายบุญ เออมานาสายบุญ อันนี้สายบุญ สายบุญกับน้องนิวเหลือน้องนิวยังไม่ได้
โอ้คุณโยสวัสดีครับแอดแวมกดให้ไลค์ให้ไลค์ขอบคุณมากนะครับแปดสิบแปดสิบห้าท่านเมื่อสักครู่นะครับ มาให้ถึงสองร้อยอีกทีวันนี้นะครับ
อันนี้ก็ได้กันทั่วหน้าครบทุกช่องแล้วนะครับอะแล้วของ
สามร้อยหกสิบเจ็ดไลค์นะครับ
ของเอ็มเดอร์เอาไปย่าง
ไทยบ้านนอก
ต่อเอาไปให้เอ็มเดอร์กับพวกแมกกาบี้อะอ่าสำหรับ
ไม่ไม่เขา
อ่าสำหรับคลิปนี้เต่าทองชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมแล้วช่วยกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทองชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ